สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในกันแบบ Fisch ซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิวเซตเบ็ดที่หาเงินดีที่สุดในเกมนะครับนั่นคือเบ็ด Ethereal Prism นะครับ ซึ่งเป็นเบ็ดราคา 15 ล้าน บอกเลยว่าหาจนลากเลือดอะเรื่องความสามารถมันเนี่ยค่อนข้างคุ้มราคานะ แต่เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องสรรพคุณมันก่อน ไปดูวิธีได้มันก่อน โดยวิธีได้เนี่ยคุณจะต้องทำการเข้าไปในร่องลึกในชั้น 4 นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันเรียกว่าอะไร ผมเรียกประมาณว่าร่องลึกชั้น 4 แล้วกัน คือจะไปชั้น 4 เนี่ยก็ต้องอัปเกรดไอ้พวกนี้ก่อนใช่ไหม ก็ตามนั้นอะแต่ว่าถึงเราจะไปชั้น 4 ได้ แต่เราก็ยังไปได้ไม่100%นะ เพราะว่าเราจะต้องตกปลา secret ให้ครบทั้ง 3 บ่อก่อน ซึ่งไอปลา secret ทั้ง 3 ตัวเนี่ย มันจะอยู่ตามชั้นต่างๆเลยนะ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ก็คือมีอย่างละตัวเลย คือถ้าคุณไปชั้น 4 โดยที่คุณไม่มีปลา secret คือคุณไปฟรีนะ คือคุณแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือไม่รู้ไปทำไมอ่ะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มจากตัวแรกเลย Magma Laventrad Magma Laventrad ก็เป็นปลาตัว secret ตัวหนึ่งที่อัตราการ drop จะอยู่ที่ 0.78 ในอัตราธรรมดาที่มันเขียนบอกนะ ส่วนตัวนี้ก็ลบ progress speed ลบ 90 ก็ค่อนข้างดิ้นอยู่ resilience 3 คือ extreme เลยนะ คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างดิ้น ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงเยอะก็แนะนำให้หาพวก resilience เยอะๆ ปลาตัวนี้นะจะชอบอากาศหมอก ชอบกลางวันแล้วก็ช่วง summer กิน truffle worm ไอตัวนี้ก็ตกในบ่อลาวาปกติเลย มันไม่ได้มีบ่อพิเศษอะไร ก็คือตกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกมาเอง ถ้ามันจะออกเดี๋ยวมันก็ออกเองแหละ ตัวที่2 Frozen Laventrad ก็ปลา secret เหมือนกัน ลบ progress speed 90 resilience 3 ก็คือ stat คือจะใกล้เคียงกับ Magma Laventrad เลยนะ แค่เปลี่ยนจากไฟเป็นน้ำแข็ง ส่วนอัตราการ drop จะน้อยกว่าจะอยู่ที่ 0.57 ซึ่งตัวนี้จะชอบในอากาศ clear ชอบตอนกลางคืน แล้วก็ชอบอากาศหนาว ไม่สิ ชอบฤดูหนาว แล้วก็กิน truffle worm ต่อไปตัวสุดท้ายจะจับยากสุด เพราะว่าตัวเนี้ย progress speed ลบ 95 เลยนะ คือลบพอๆกับ North Star เลยอะไม่ดิ มันลบเท่ากันเลย แต่ resilience อะจะอยู่ที่ 3 เท่ากับ Laventrad ไอ2ตัวนั้นเลยนะ แล้วอัตราการได้ของไอปลาตัวเนี้ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะ 0.18 คือตกปลาค่อนข้างนานเลยอะตอนนี้ตัวนี้จะชอบอากาศหมอกลง แล้วก็ชอบกลางคืน แล้วก็ชอบฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็กินหนอนทรัฟเฟิลเอาละก็อุ้ยอ๋อนี่ไง มาเจอคนเพื่อนได้พอดี เนี่ยหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะ คือแบบเรียกว่าไงเดี๋ยวเหมือนเป็นไอปลาใต้น้ำพวกเนี้ย แต่เป็นย้อนสีอ่ะ แบบมันจะหวีเฮียเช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 ียอ้าวเพื่อนทำหลุดซะแล้ว ไอ้ว่าก็คือหน้าตาประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็ลืมบอกไปคลิปนี้ผมอัดไว้คั่นโปรเจกต์ใหญ่อันนึงนะ เพราะว่าโปรเจกต์ใหญ่อันนั้นอ่ะคือมันทำนานมากๆเลยนะ ตอนนี้ตัดได้แล้วประมาณ 20 กว่านาทีอ่ะ เดี๋ยวเราไปชั้น 4 กันเลย แล้วก็สมมติว่าเราเก็บได้ครบ 3 ตัวแล้วใช่ไหมให้เราเดินทางไปชั้น 4 นะ ผมจะเดินทางชั้น 4 จากชั้น 3 นี่แหละ เอาละเดี๋ยวผมจะ timelapse ไปเลยแล้วกัน จะได้ไปถึงไวๆ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะไอชั้น 4 เนี่ย ให้เราเดินตรงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เดินไปทางขวาหน่อย คือจะบอกให้คือชั้น 4 มันไม่มีจุด save นะ ก็คือถ้ามาแล้วก็กลับไม่ได้ ไม่ดิ ถ้าเรากลับไปแล้วเราก็มาต่อที่นี่ไม่ได้ ก็คือถ้าจะมาที่เนี่ยก็ต้องเดินทางเอานะ ถ้าเราจะไปให้ลึกขึ้นเนี่ย เราต้องเดินมาทางขวานะ เพราะว่ามันจะมีรูตรงนี้อยู่ ถ้าไปทางซ้ายมันก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเลย แล้วเราก็จะเจอกับไอ้ obby เจ้าปัญหาของเราอะ เอาล่ะ เมื่อเรามาถึง obby แล้วใช่ไหมครับ แนะนำนะครับว่าอย่าโดดนะครับ ถ้าคุณโดดไปเนี่ย โอกาสตายคือสูงมาก ถ้าคุณตายอ่ะคือบอกเลย คุณจะเสียเวลาเดินทางมาอีกรอบแน่ๆ เพราะว่าชั้น 4 เนี่ยมันไม่มีจุด save นะอย่างที่บอกไป เนี่ยถ้าคุณเห็นร่องหินตรงนี้ใช่ไหม จะดีมากเลยถ้าคุณมี glider ด้วย แนะนำนะ ถ้าจะมาที่เนี่ยให้ไปซื้อ glider ที่ภูเขาหิมะก่อนนะ มันจะมีเนินหินอยู่ตรงนี้ให้เดินขึ้นมาเลยนะ มันจะไม่ลื่น เดินขึ้นมาเลย เดินมาตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บให้คุณปีนขึ้นคริสตัลเลยนะ แนะนำให้เป็นคริสตัลอันหลังสุดตรงนี้ เพราะว่ามันสูงที่สุด เนี่ยปีนขึ้นไปเลย เนี่ยมันปีนได้เลยนะแต่ปีนขึ้นไป ขึ้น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  พอมาถึงข้างบนปุ๊บ กระโดดถอยหลังมาปุ๊บกาง glider แล้วก็บินไปเลย เนี่ยแบบเนี้ยปลอดภัย แต่ว่าระวังเลยนะ ผมไม่รู้ว่าถ้าชนคริสตัลแล้วเนี่ย glider มันจะหักเปล่า แต่แนะนำว่าอย่าชนนะ เนี่ยสบายเลยไม่ต้องกระโดดนะเนี่ย แค่ไปปีนตรงนั้นมา นี่แล้วก็ถึงแล้ว เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ย เราจะเจอกับประตูตรงนี้นะ แต่ว่าผมเปิดไปแล้ว คือมันจะให้เราเนี่ยเอาปลา secret ที่เราต้องไปตกใน 3 บ่อเนี่ย มาวางไว้นะ เช่นตรงนี้ก็จะเป็น Magma Labyrinth ตรงนั้นก็จะเป็น Frozen Labyrinth ตรงนี้ก็จะเป็น Clownfish ที่ชื่ออะไรวะ Clown Anglerfish เออ พอประตูเปิดปุ๊บก็เดินตรงเข้ามาเลย ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรอันตรายแล้วนะยกเว้นแค่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำแล้วก็ออกซิเจนลดพรวบแล้วก็จมน้ำตายแบะ เนี่ยแค่ลงไปแป๊บเดียวอะออกซิเจนคือลดเลย คือถึงแม้ว่าจะมีถังออกซิเจนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ แนะนำว่าอย่าลงไป แล้วก็จุดซื้อเบ็ดนะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางเกาะเลยนะ ก็คือตรงนั้นเลยเนี่ย เห็นไหมมันตั้งอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยแล้วก็ glider ไปนะ แนะนำว่า glider ไป หรือว่าจะกระโดดน้ำก็ได้นะ แต่วิธีนั้นจะเสี่ยงหน่อย พอคุณมาถึงแล้วเนี่ย คุณจะยังซื้อไม่ได้นะ คือตอนแรกอะคุณจะยังซื้อไม่ได้ เพราะว่าคุณจะต้องไปปลดล็อก bestiary ไอ้ตรง Forsaken ให้หมด คือไอ้ตรง Forsaken ที่ผมว่ามันไม่ใช่เกาะ Forsaken นะ แต่เป็นไอ้บ่อนี่ Well of Forsaken คือไอ้บ่อนี้นะที่ผมกำลังจะไปฟาร์มเนี่ย คือถ้าเรามาแล้วเนี่ยเราก็ข้ามนี่ไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเรายังซื้อไม่ได้ ให้คุณมาข้างในอีก คุณก็จะเจอกับ puzzle ที่แก้ง่ายนะ เอาจริง คือคุณแค่ผลักไอ้ตรง รูปปั้นตรงเนี้ย ให้เราผลักไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็นสีเขียว พอมันเป็นสีเขียวก็ปล่อยไว้ แล้วก็ไปผลักอันอื่นต่อ พอเราผลักครบ 4 อันเนี่ย มันก็จะเปิดประตูตรงนี้ให้นะ แล้วพอประตูเปิดปุ๊บ แล้วก็ลงไปเลย เมื่อเราลงมาแล้วอ่ะ มันจะเป็น boss fight นะ แต่ว่าผมไม่ได้อัดเอาไว้ เอาเป็นว่าถ้าเราสู้ boss fight เสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะโล่งเลยนะ มันก็จะไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องสู้กับบอสอีกแล้ว และนี่ก็จะเป็นบ่อ Well of Forsaken ที่ผมพูดถึงนะ ก็คือคุณตกตรงนี้ได้เลย พอคุณตก Well of Forsaken ได้ครบปุ๊บ 8 ตัวเนี่ย คุณก็กลับไปซื้อ Ethereal Prism ได้เลย แต่ก็ต้องมีเงิน 15 ล้านเนี่ยนะ เอาล่ะ เรามาพูดถึงเรื่อง stat ของมันก่อนเลย ในเรื่องของ stat เนี่ย คือผมว่าโกงมากๆเลยนะ คือมัน perfect แทบทุกอย่างเลย คือ lure speed 95%ค่า luck 195 control 0.25 คือ 55%อะ Resilience คือ 40 คือโคตรเยอะอะ Max Kilo คือ Infinite คือแบบเป็นเบ็ดที่ perfect มาก จะใช้ enchant ไหนก็ดีไปหมดอะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้เป็น enchant piercing นะ คือตอนแรกอะผมเห็น stat เบ็ดแล้วผมค่อนข้างเฉยๆนะ แต่พอผมเปิดวิกิปุ๊บ นี่อะไร 50%ที่จะทำให้ปลาติดกลายพันธุ์พีระมิด ซึ่งขายได้คูณ 8 Holy shit แค่ฟาร์มไม่กี่นาทีหรือไม่กี่ชั่วโมงก็แบบเป็นล้านแล้ว ก็สมควรแล้วล่ะราคา 15 ล้านอ่ะ ซึ่งความสามารถที่โกงขนาดนี้จึงทำให้เบ็ดเนี่ยกลายเป็นเบ็ดที่โกงที่สุดในเกมโดยที่ไม่ต้องสงสัยอะไรเลยอ่ะ ส่วนเกณฑ์การวัดก็เหมือนเดิมตก 30 นาที แล้วก็ Enchant ผมจะใช้เป็น Piercing ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะใช้เป็น Enchant Steady แทน Piercing นะ คือผมรู้สึกว่าคือในการทดสอบครั้งที่แล้ว ผมรู้สึกว่า Piercing มันใช้ได้ มันก็ใช้ได้ดีแหละ แต่มันรู้สึกว่าช้ากว่า Steady ยังไงไม่รู้อ่ะ เพราะว่า Piercing มันต้องใช้ดวงใช่ไหม ก็คือ speed มันอ่ะมันจะไม่คงที่ เพราะว่ามันมีค่าเปอร์เซ็นต์ของการฟันปลาเข้ามาเกี่ยวด้วยแต่เวลาเจอปลาพวก resilience น้อยๆ หรือว่า resilience เยอะๆเนี่ย บางทีมันก็แทบไม่ฟันเลยนะ คือมันกลายเป็นว่าจับช้ากว่า Steady ไปเลยในบางกรณีนะ ฉะนั้นการทดสอบครั้งนี้ผมจะเปลี่ยนไปใช้เป็น Steady ดีกว่า ในการทดสอบครั้งที่แล้วผมก็ขายปลาไปหมดแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยตกใหม่ดีกว่าจับเวลา ครับตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วครับปลาที่เราได้ก็ประมาณนี้เลยนะ เราได้ Twilight Tentacle มาประมาณ 7 ตัวนะ เสียดายที่มันติด Tentacle แค่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวเราไปวัดราคาที่ Moswood กันเลย มาตอนนี้เรามาถึงกล่อง Moswood แล้วนะ ผมก็จะเทียบราคาปลา 4 ตัวนี้นะ ระหว่างธรรมดากับติดกลายพันธุ์เอาเป็นว่าเรามาดูราคาปลา Legendary แบบธรรมดาก่อนนะ ราคาจะอยู่ที่ 8,200 คือราคาพอๆกับปลา Mythical ในบ่อแกรลีฟหรือว่าบ่อแอตแลนติสเลยนะ ต่อไปติดกลายพันธุ์พีระมิดราคาเท่าไหร่ ราคา 68,000อะ เยอะมากๆอะต่อไปก็จะเป็น Twilight Tentacle นะ มาดูราคาเลย ราคาอยู่ที่ 7,700 นะ คือน่าเป็นเพราะว่ามันน้ำหนักน้อยด้วยแหละ เดี๋ยวผมลองสุ่มน้ำหนักให้มันเยอะกว่านี้ก่อน ได้ละ ได้น้ำหนักมา 529 นะ เดี๋ยวลองมาเทียบราคาอีกที 9,001 เลยนะ คือเนี่ยน้ำหนัก 500 เนี่ย 9,001 เลยนะ น้ำหนักต่างกันนิดหน่อยแต่คือราคาต่างกันเยอะเลย ต่อไปเป็นพีระมิด Twilight Tentacle เดี๋ยวมาเทียบราคาเลย ราคา 79,000 Holy shit คือก็สมควรแหละ มันเป็นคูณ 8 เลยนะ คือเนี่ยแหละว่าทำไมถึงไอ้เบ็ดเนี่ยมันกลายเป็นเบ็ดที่โกงที่สุดในเกมนะตอนนี้ คือแค่กลายพันธุ์เนี่ย ราคานี่จะแตะแสนอยู่แล้วอะถ้าติด Big หรือว่า Giant แล้วติดพีระมิดอีกอะคือขึ้นแสนได้สบายเลย เดี๋ยวเรามาขายปลากันเลยว่าเราจะได้มาเท่าไหร่ ขายเลย ได้มา801,000 801,000ใน 30 นาทีนะคือ 30 นาทีเนี่ย คือจะเกือบได้ตังค์มาเป็นล้านละคือโคตรโกงอะเบ็ดเนี่ย แต่เบ็ดเนี่ยมันก็สมควรโกงแล้ว เพราะว่าเบ็ดอันนี้มันราคาตั้ง 15 ล้านเลยนะ และนั่นก็จะเป็นการรีวิวเซตหาเงินที่ดีที่สุดในเกมของเราในตอนนี้นะครับ คือ 30 นาทีเนี่ยได้ตังค์มา 800,000 กว่าๆนะ คือเกือบล้านแล้ว คือถ้าดวงดีออก Twilight ที่เป็นพีระมิดหลาย ๆ ตัวเนี่ย บอกเลยแตะล้านง่ายๆอ่ะภายใน 30 นาที แต่มันก็ต้องพึ่งดวงนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้พึ่งเยอะอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันบวกตั้ง 50% เลยนะ ไม่เหมือนของ Kraken Rod อ่ะที่คูณ 10 แต่ว่าให้มาแค่ 5% อ่ะ มันก็ฟังดูดีนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยอ่ะ นานๆทีมันจะออกปลา mythic ให้อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ บ๊ายบายครับ